เครื่องบินไปไหน
ต้องปี โตจงบินอุ้มบุญหน่อยครับ
เครื่องบินอุ้มมุกลินหน่อยครับอุ้มไปไหนครับ
แม่มืออุ้มบุญ วัดอุ้มบุญหน่อยครับ
บัสอุ้มมุกลินหน่อยครับให้แคทอุ้มอีกครับ เครื่องบินมีกี่ลำ
ทั้งหมด
ฮะ บีน่านอนเบาๆ
ไม่ดูแล้ว
อุ๊ย บีน่าตื่นแล้ว
บุญจุ่มบุญจุ่ม
อุ๊ยนอน โรงเรียนปลุกบีน่าเหรอ วาย วาย วันทูทีละ อะไรอ่ะ อะไรอ่ะ ใครๆก็ไม่รักผมขนาดพัดลมสายหน้าเลย ปัดผมแม่ค่ะสวัสดผมแม่ สวัสดผมเลยค่ะ กำลังฉี่อยู่ กำลังฉี่อยู่
อะไรฉี
กำลังฉี่
อะไรฉี
พัดลมไปไหนแล้วโอ้โห พัดลมไปไหนแล้วคะ มี airplane มาไหมคะวันนี้
ไม่มี
ไม่มี airplane เหรอคะ
จงบินไฟ จง แบงคอก
เครื่องบินไปตรงแบงคอก วันนี้ใช่ไหมครับจะกลับแล้วใช่ไหมครับ
ดับเบิ้ล
ครับใช่ครับ
อยู่นะ บนฟ้า เป็น ว่า เป็น
Airplane
วิวแบงคอก
ไปที่แบงคอก กลับบ้านใช่ไหมคะ
กลับบ้าน
จาก
แล้ว
ทะเลใช่ไหม
ค่ะ
วันไหนมาทะเลอีกไหม
มี
เอาอีก
เอาอีก ด้วย ว่า จงบินจงบินเรือแบงคอก ไปแบงคอก
โอ้โห กลับแบงคอกแล้ว คืนนี้ใช่ไหมครับ
ดู จงบินลงตะเย
เครื่องบินไม่ลงทะเลลูกบินลงที่พื้น
ยังบินลงพื้น
แล้วน้องจะไปเล่นทะเลก่อนกลับบ้านไหมคะ น้องชอบทะเลไหมคะ น้องจะมาอีกไหมคะ ชอบไหมคะ เมื่อวานบีน่าไปนั่งอยู่ที่ไหนโบ๊ทไหม
บุย
โบ๊ทใหญ่ไหมคะ
บุยใหญ่
กระโดดน้ำไหม
โดดน้ำ
กระโดดน้ำดัง
ตุ้ม
อุ้ย
เทดดี้แบร์
อ๋อดำน้ำ teddy bear ด้วย
ครับ
ฮับ
เจน่า
เช็ดหน้า แล้วไงต่อคะ
ขนแน่ยม
อ๋อ
เจ็บเจ็บ
เจ็บอะไรคะ เจ็บอะไรคะ <laughs> ไปกินข้าวกันดีกว่ากินข้าวแล้วก็ไปทะเลกันอีกที่นึง โอเคไหม
โอเค
ไป